สวัสดีครับพบกับ Joey WanonStyle นะครับ วันนี้เราก็มาถ่ายรูปเล่นกันที่กรุงเทพมหานครกันนะครับ วันนี้เรามาที่วัด พระแก้วนะครับในสนามหลวงนี้นะครับ ก็มากับน้องโบนะครับมาเป็นแบบให้เรานะครับเป็นแบบจำเป็นให้เรานะครับ แล้วก็ เดินเล่นเลาะๆรอบๆวังถ่ายรูปเล่นกันนะครับ ส่วนการถ่ายนะครับเดี๋ยวไปดูกันในคลิปเลย สวัสดีครับ